สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมครับผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมนะ วันนี้ผมมีรถ อ่าเป็น เอส ยู วี นะครับผมนะ เป็นแบรนด์แนวหน้าของประเทศไทยกันเลย นั่นก็คือนี่เลยครับผม CX ห้า นะครับผมหรือ CX ห้า นะครับผมตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับคุณลูกค้าครับผมป้ายแดงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าล้านหกกว่าล้านหกกว่าเลยแหละนะครับผมนะคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง XDL เป็นเครื่องดีเซลนะครับผมต้องแจ้งงี้นะครับผมนะ เพียงแตกต่างกับตัวท็อปแค่ไม่มีขับสี่แค่นั้นเองครับผมนอกนั้นเหมือนกันหมดเป๊ะเลยนะครับผมเนาะ อย่างแรกนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะดูเลยนะครับผมอ่ะปี๊ดนะครับผมเนาะ ดูจาก กระจังหน้าชุดโคมไฟต่างๆนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นตัดหมอกหรือจะเป็นไฟหน้านะครับผมทุกอย่างเป็น แอล อี ดี เลยนะครับผมระบบ Daytime Running Light ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับผมนะหรือไฟเลี้ยวหรือเป็นไฟ Daytime Running Light ก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมนะตรงนี้อ่าสวยงามนะครับผมนะโอเค ตัวนี้นะครับผมผมต้องบอกว่า เออสไตล์สไตล์รถของ Mazda นะโฉมนี้ถือว่าโคตรสวยนะครับผมนะตรงนี้สไตล์เป็นแบบอ่ะคิ้วโครเมียมนะครับผมสีเงินอย่างนี้นะครับผมเนาะอ่าล้อแม็กครับนะล้อแม็กสีแดงเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่า ต้องเพิ่มเงินอยู่ประมาณ สองหมื่น นะประมาณเนี้ยหมื่นห้าสองหมื่นนะถ้าเป็นสีแดงสี signature อย่างนี้นะครับผมนะ ไฟไฟเลี้ยวครับผมนะไฟเลี้ยวติดกระจก แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับอ่า รีโมทนะครับผม Keyless Entry นะครับผมนะอ่าอันนี้ล็อกนะครับผมอ่ากดอีกครั้งหนึ่งเปิดได้นะครับผมนะขอแค่กุญแจอยู่ใกล้ตัวนะครับ อ่า ออปชันนะครับผมนะตัวท็อปท็อปก็ออปชันท็อปท็อปนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังต่างๆนะเบาะหนังครับผมนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวอ่ะสตาร์ทก่อนเลยแล้วกันนะกัน ปึ้งนะครับผมเนาะเสียงนิ่มๆนิ่มๆนะครับผมคันนี้รถบ้านแท้ครับผม cruise control ครับผมนะพวงมาลัยสองฝั่งนะครับผม multifunction สองฝั่งนะครับ หน้าจอขนาด display ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมแล้วก็ Active Driving เขาจะไม่ยื่นออกมานะครับผมนะเขาจะ มันจะส่องพูดง่ายๆอ่ะถ้ามองในกระจกจะเห็นนะครับผมเนาะแต่ว่ามันต้องเข้าเกียร์ก่อนนะครับ โอเค ระบบนำทาง Navigator ครับผม กล้องถอยครับ อ่ากล้องถอยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม Center Commander นะครับผมเอาไว้ควบคุมต่างๆเห็นไหม นะครับผมนะเพื่อที่จะไม่ต้องละสายตามาหยิบมาจับอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ก็หมุนหมุนหมุนเลือกเอาตามต้องการได้เลยนะครับผมแอร์เป็นแบบ Dual Zone นะครับผมนะ แอร์เป็น Dual Zone นะครับนี่ฟึบนะครับผมเนาะ คอนโซลหน้าช่วงแอร์นี่คือจัดระเบียบมาได้ดีมากวิสัยทัศน์ในการมองในการขับเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมจริงๆนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเออ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนนะครับผมน้ำฝนปัดอัตโนมัตินะครับผมตรงนี้นะครับอ่า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงด้านหลังนะครับผม ห้องโดยสารด้านหลังครับ ผ่ามพามนะครับผม ตัวนี้ใส่ใจลูกค้าครับผมนะ มีแอร์หลังมาให้นะครับ แล้วก็ เป็นเอ่อเบาะหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับผมนะ นี่ ก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับผมขึ้นลงง่ายนะครับ ตรงนี้ ปิดตึมนะครับ อ่า เป็นไฟฟ้านะครับ ด้านหลังเนาะ ไฟไฟท้ายนะครับผมก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมอ่าเซ็นเซอร์รอบคันอ่าเซ็นเซอร์สี่จุดด้านหลังนะครับ อ่าเราก็กด ปามปั๊บนะครับผมลืมบอกไปนะครับผมเบาะสามารถพับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับผมนะโอเค พับได้เต็มเลยนะครับ โดยรอบคันนะครับผมก็ถือว่าไม่มีการทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมคันนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นกันนะครับ คันนี้ผมย้ำเลยนะครับผมว่าผมขายที่สุดถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับ ขายถูกที่สุดในตลาดแล้ว คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ครับ เครื่อง สองจุดสอง ตัวดีเซลนะครับผมนะ ป้ายแดงอยู่ล้านหกนะครับผม ตัวนี้ผมวารันตีได้เลยว่าขายที่สุดในถูกที่สุดในตลาด เพราะว่าเป็นรถบ้านฝากขายแท้ๆนะครับผมนะ ตรงนี้ จัดไปเลยครับผมนะ อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นกับ เก้าพัน บาท คันนี้ขอเพียงไม่ติดเครดิตฟรีดาวน์ได้แทบทุกกรณี ขอไม่ติดเครดิต เอาแล้วผ่อนงวดได้เนี่ย มาเอารถไปเลยนะครับผมจบนะครับผมไม่ต้องมาอุ้ยต้องผ่อนบ้านดี ต้องผ่อนรถดี ผ่อนนั่นดีอะไรเงี้ยไม่ต้องครับผม ขอเพียงไม่ติดเครดิตก็พอ จะไม่มีเครดิตก็ออกรถได้ฟรีศูนย์บาทรับรถได้เลยนะครับผมเนาะก็ถ้าใครสนใจนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลย พร้อมทดลองขับได้ที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้สาขาขอนแก่นนะครับผมหรือถ้ามาไม่ถูกนะครับผมติดต่อหาผมได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า นะครับผมอย่าลืมเด็ดขาดนะครับผมเหมือนเดิมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ